จากสวนไหนแม่สวนอะไร
จากสวนพวงมณีจาก
ส่วน
ไม่
ภูตาเงิน
สวนพวงมณีอะไรนั่นมันชื่อทุเรียน
จากสวนภูตาเงินทุกคนถ้าใครอยากกินไปสวนนี้ได้เลยนะลูก
เป็นไง สวนอะไร
เดี๋ยวเงิน
สวนภูตาเงินลูกอยู่จังหวัดจันทบุรีลูกนี่สวยมากนี่นะลูกพวงมณีสีตะหมอนอันนี้หมอนทองลูกเนี่ย
โหแล้วแม่ปอกเป็นเหรอ
กูก็ปอกสับ
แม่จะมาสับเหมือนมะพร้าวไม่ได้นะนกนกหยิบแพงไหมแม่
นกหยิบแพงแต่ไม่ไม่เคยกินเราเห็นมีคนบอกเนี่ยเนี่ยสุกแล้ว
แม่เคยกินไหม แม่แม่ดมสิแม่แม่ดมสิ
มันหลุดเพราะมันกระแทกเปล่า
หอมไหม
ไม่หอม
อ้าว อะไรนี่พันอะไรที่มันสุกเนี่ย
นกกระจิบเฮ้ย นกหยิบ
นี่ทุกคนใครอยากสั่งนะครับจากสวนภูตางเงินนะนี่เลยนี่เลยรายละเอียดตามภาพเลยนะครับอันนี้พวงมณี
หมอนทอง
อ่าอันนี้หมอนทองอันนี้อ่ะ
อันนี้นกกระจิบ
นกหยิบ
นกกระจิบอีกแล้ว
นกหยิบ
นกกระจิบอีกแล้วเหรอแม่
นกหยิบ
อ่านกหยิบแม่เขาบอกมีวิธีปอกมาให้ด้วยต้องทำตามวิธีเขานะแม่
เออบอกแม่ค้าทุเรียน
อันนี้พันอะไรแม่
นกกระจิบ
นกหยิบ
นกกระจิบอีกแล้ว
นกหยิบ
แม่จากสวน
สวนตากลม
ส่วนผู้ตายเงิน
ตากลมมาจากไหน
แล้วก็มาจากไหนตากลม
ชำนาญเหมือนกันนะเนี่ยนี่
ทำนา
ไม่ถึงตัดตูดแม่ตัดตูดออกมา
โอ้โห โอ้แม่
ฮะ
อีก
โอ้โห แม่มันปอกงี้เหรอ
บอกไม่เป็น
โอ้โห
เห็นเนื้อแล้วน่ะ
โอ้โหเห็นเนื้อแล้วนะ
อุ้ย
สุกไหมโอ้รีบกิน
หวานมันเลย
หวานมันเลยเหรอ
ใช่
แม่
ทำไมอ่ะ
แม่อยู่เฉยๆเถอะหนูว่า
มันก็งัดได้
ทุเรียนจากสวนอะไรนะแม่
ภูตาเงินลูก
โอ้โหแม่ดูเนื้อดิ
สวยมากๆเลย
โอ้ยแม่จานอยู่ไหนแม่แม่จานแต่ทุเรียนหมด แม่โอ้ไม่รอเพื่อนเลยเหรอแม่แม่ขอดูเนื้อหน่อยขอดูเนื้อหน่อย
ไม่ต้องดู
รสชาติเป็นไงแม่
หวานมันลูก
เนื้อสีทองเลยอ่ะดูดิรสชาติ
แม่จะบอกเลยเนี่ยสีสวยมากอร่อยมากทุกคนถ้าใครจะไปนะแวะได้เลยนะลูกสวนภูตาเงินจันทบุรี
อ่า รายละเอียดตามนี้เลยครับรายละเอียดตามนี้เลย
นี่ลูกเนี่ย
โอ้โหน่ากินมากเลยแม่
ลูกหนึ่งเยอะมากลูก
ดูดูสีดิ อันนี้คือหมอนทองนะทุกคน
โอ้เนี่ย หมอนทองนะลูกเนี่ยทุกคนน่ากินมากสีเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย
นี่ นี่สีคล้ายๆกันเลยนะแม่เนาะ
อืม
ดูสีเนื้อเลยโอ้โหเงาแวบ
อือหือ
อื ม
มัน
อร่อยมากแม่
เป็นไงมั่ง
อืม
อร่อย
ลองกิน
แม่เนาะ
อืม
โอ้โห โอ้โห
ดูดถึงเม็ด
ดูดเป็นไอติมเลยแม่ตรงไหนแม่จะชอบแม่กินใหญ่เลย
อืม
ดูดเป็นไอติม แม่เอาไฟปลอมหลุด แม่เอาอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ส่งมังคุดมาให้อีกแล้วโหขอบใจมากๆเลย
โอ้โห อุ้ยแม่
โหดูลูกเนี่ย
ลูกใหญ่มากอ่ะ
มังคุดอะไรเนี่ยโอ้โหลูกใหญ่เกินแต่ขอขอบคุณมากๆเลยนะลูกเจ้าของสวนผู้ตาเงินนะลูกมีทั้งมังคุดทุเรียนมีผลไม้หลายอย่างลองไปแวะหรือว่าถามเขาดูลูกนี่
โห มีทั้งทุเรียน อ่า โอ้โหแม่ดูเนื้อโอ้โหเนื้อ
โหดูเนื้อเนี่ยฉ่ำลูกใหญ่มาก
โอ้โหทุกคนใหญ่จริงนะ
อืม
เป็นไงแม่
หวานเจี๊ยบ
หนูห่อกลับบ้านด้วยดีกว่า
เอาถุงใส่เลยลูกแม่ก็ขอให้จะทำกิจการอะไรลูกขอให้รุ่งเรืองนะ
อืม
ให้มีผลิตผลงอกงามลูก แม่ขอบใจจริงๆ น่ารักมากเลย